วันนี้มองเห็นพัดที่พระอาจารย์ประสงค์ปริปุณโณถวายมา ด้านหน้ามีข้อความ ธรรมะงุ่มง่ามดีกว่าอธรรมที่ปราดเปรียว ด้านหลังโล่งๆพับได้ นะไอเดียของพระอาจารย์ท่าน เก๋มากนะแล้วก็เป็นพัดใช้ประโยชน์ได้จริง นะกราบขอบพระคุณนะครับพระอาจารย์ประสงค์ เนี่ยญาติโยมทุกท่านอาตมามองแล้วด้านหน้ามีข้อความด้านหลังโล่งๆก็นึกถึงคำว่า หนังคนละม้วน นะเราได้ยินคำนี้กันบ่อยนะพักนี้ว่าเราไปฟังเรื่องจากคนคนหนึ่งที่เขาพูดถึงคนคนหนึ่ง จากคนอีกคนหนึ่งที่พูดถึงคนคนเดียวกัน กลายเป็นหนังคนละม้วน คือกลายเป็นว่าคนหนึ่งคน กลับกลายเป็นคนอีก3คน5คนพูดถึงคนคนเดียวกันนั้นพูดกันคนละเรื่อง ซึ่งจริงๆแล้วอาตมาเชื่อว่า ในการกระทำของคนหนึ่งคนนะโยม แน่นอนคนอื่นจะมองออกเป็นอีก10เรื่องเพราะว่าแต่ละคนเขาก็มีภูมิความคิดบางคนปักธงไปแล้วว่าเขาเกลียดเราเมื่อเขาเกลียดเราปั๊บ การที่จะพูดถึงเราให้กับคนอื่นฟัง เขาก็ต้องพูดในมุมที่เขา ที่จะปั่นให้คนอื่นเกลียดไปด้วย อย่างนี้โยมเป็นบาปเป็นกรรมเยอะนะกับการที่เมื่อตัวเองไม่พอใจเขาไม่ชอบใจเขาแล้วก็ไปปั่นให้คนอื่นเกลียดไปด้วยอย่าทำเลยอันนี้บาปกรรมนัก นะตัวเองไม่พอใจไม่ชอบใจก็ไม่ต้องไปพูดถึงเขาเราก็เงียบๆไว้ มันก็ไม่เป็นกรรมใหญ่อะไรเกินไปกว่านั้นแต่ยิ่งไปปลุกปั่นให้คนเกลียดไปกันใหญ่ก็ไปกันใหญ่ ส่วนบางคนเนี่ยเขาชอบเราแล้วเมื่อชอบเราแล้วคนอื่นมาพูดถึงเราในทางไม่ดีเขาก็จะ เขาปักธงไปแล้วว่าเขารักเราเขาก็จะพูดในทางที่ดี พอพูดในทางที่ดี มันก็จะไปขัดกันกับคนอีกคนหนึ่งเหมือนหนังคนละม้วนเอ๊ะทำไมคนนั้นพูดแบบนั้นคนนี้พูดแบบนี้ ฉะนั้นเนี่ยโยมคนไหนที่เลือกที่จะพูดถึงคนอื่นในทางที่ดี ยังไงก็ยังดีกว่าที่จะเลือกพูดในทางที่ไม่ดี ถึงคนคนนั้นจะเป็นคนไม่ดีบ้างแต่แน่นอนมันก็ เราเลือกพูดได้ เลือกพูดได้ว่าเมื่อพูดแล้วจะทำให้คนสามัคคีหรือว่าทำให้คนแตกแยกหรือทำให้คนเกลียดชัง งั้นก็เมื่อการกระทำของเราหนึ่งอย่างและคนอีก10คนไปพูดอีก10เรื่อง หลายคนอาจจะฟังมันหนังคนละม้วนเลยนะคนละเรื่องเลยจ้ะ แต่มันต้อง มีจุดหยุดจุดหนึ่งที่เมื่อเราทำไปแล้วมีแต่เราเท่านั้นแหละโยมที่เรารู้ว่า ตัวเราเนี่ย เราทำด้วยเจตนายังไง เราทำไปแล้วเจตนาของเราหวังประโยชน์อะไร บาปและกรรมและเวรและบุญและอะไรก็ตามมันเกิดขึ้นกับเราเรียบร้อยแน่นอน แต่คนอื่นจะไปพูดอย่างไรอย่างนั้นมันก็จะเป็นกรรมของเขาต่อไปก็แล้วแต่ใครจะพูดก็ เลยกลายเป็นว่า เราทุกคนควรที่จะต้องคอนโทรลกรรมด้วยกันว่าอย่าให้ อย่าให้ตัวเองจะต้องสร้างบาปสร้างเวรและเมื่อคนอื่นไปพูดไปสร้างเวรต่อสร้างบาปต่อ มันก็จะกลายเป็นบาปกองโตที่คนในสังคมก็วิพากษ์วิจารณ์โดยเฉพาะในปัจจุบันเป็นยุคของโซเชียลมีเดียก็ สร้างบาปสร้างกรรมวิจารณ์ต่างๆกันได้มากมายเหลือเกิน ฉะนั้นก็นะขอฝากนะโยมนะวันนี้ นะเห็นด้านหน้าด้านหลังก็นึกถึงว่าคนละอย่าง นะหนังคนละม้วน นะต่อให้เรา ตั้งใจทำดีคนที่เขาจะมองไม่ดีเขาก็ไม่ได้มองดีอยู่แล้วส่วนคนที่เขารักเราก็มองเราดีทั้งๆที่เราไม่ใช่คนดี อะไรต่างๆเหล่านี้นะแต่เราทำตัวให้เป็นคนดีไว้ก่อนคนอื่นจะพูดจะมองอะไรอย่างเรากับอย่างไรต่อไปก็วิงวอนคนอื่นต่อไปว่าพูดถึงคนอื่นในทางที่ดีดีกว่าสังคมจะได้ไม่ทะเลาะกัน นะก็ขอเจริญพรเป็นกำลังใจกับพัดที่เห็นวันนี้